ปอดพี่น้องเห็นอะไรดอกบางแยงไง
เห็ดนั่นแหละดอกนี้แม่ อ่านี่ที่ล่ะ
อืม
ยังงามอยู่เลยบ่าวภูมิ
ดอกนึงครับ
ครับเห็ดนาแหละ ผมมีแต่ดอกงามๆเนาะ
งามเลย
อืมพี่น้องเก่งแสบด้วยแม่
สองดอก
โอ้เห็ดนาแหละ มาพอดอกงามนะครับเห็ดนาแหละ อืม ที่ละครับ
มื้อนี้ดอกบ่ค่อยสาปานใดเนาะ
แม่นฝนมันตกห้ามเพื่อน
ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวต้นกับบ่าวภูมิเช่นเคยครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เรามาหาเลาะหาเห็ดทุกอย่างล่ะพี่น้องเห็ดรวมเห็ดหยังเนาะครับเห็ดแดงได้ยินข่าวว่าเห็ดออกหลายหลายเราก็เลยพากันมาหาเห็ดครับนั่นบ่หลายครับ นะครับดอกเห็ดครับนะครับดอกนึงครับ
นี่ครับ ดอกนึงครับ
นี่ครับอีกสองดอกได้บ่เนาะ
ได้บ่เนาะบ่าวปุ้มโอ้ยได้อยู่แข็งอยู่
มื้อนี้คือใส่เสื้อสีชมพูเนาะ
<laughs> มันนี้
แต่ว่าผ้าบ่ลายเด้อพี่น้อง
แม่นครับ นี่แหละครับเสือตัวนี้นะครับเสือหมาน
เสื้อหมานี่เสื้อบ่ซัก
ครับ
นี่ครับ
อยู่ในหยางพี่น้อง โอ้ยดอกนี้บ่ได้หรอก
ได้บ่
บ่ได้นี่ดอกนี้ได้อยู่
มันเปียกฝนเนาะมันอิ่มน้ำเนาะ
อืม
นั่นตุ่มนี่
อีก จุ่มหนึ่งครับ นี่ครับ อืมแต่ไม่แต่มือดี
นี่ครับดอกตูมดอกนึงครับ
นี่ครับ ฝนตกเนาะเมื่อคืนเนาะ
อู้น อืมดอกตูมข้างใน
อีกดอกนึงเห็นมั้ย
เห็นอยู่แต่มันรั่ว
นี่ครับ
ตุ่มน้อยๆ
อืมกำลังเป็นจุ่มครับ นะครับ
งามเนาะ
อืม ดอกแข็งดี
เมื่อคืนฝนก็ตก
เมื่อคืนฝนตกบ่แห้งปานใดดอกงาม
นี่ครับดอกนึงครับ
ดอกงามอยู่ นี่อีกดอกหนึ่งทางในไม่บาพุ่งเห็นแล้ว
นี่ครับเห็ดระโงก
หมุน
ดอกน้อยดอกนึง
หมุนพี่น้องเอ้ยหมุน มันอยู่ข้างในโพด
ดอกเดียวนึง
ดอกเดียว ครับ
อีกตูมนึงพี่น้องงามเลย
นี่ครับ ดอกบัวใหญ่ไปไหนเนาะ
อืมถ้าหุ่นเห็ดอันสีส้มๆนะ
นะครับ ไหน
นี่ครับสามดอกเลยครับ
ครับ
เห็ดกอนบ่
เออเห็ดกอ
เห็ดกอตัวละ
โอ้ยเดี๋ยว
สามดอกเลย
อืมมันก็ต้องเป็นจูม
อืมขาแกงดีแห้งเนาะ
อืมดอกแข็งพร้อม นี่ครับ
อืม
นี่ดอกนึงครับ
งามเนาะ
งาม นะครับแต่ก็แข็งอยู่ครับ
นี่ครับ
นี่ก็ไข่พ่นครับสองดอกตัวจะบ้าพุ่ม
สร้างดอก
<laughs>
<laughs> สร้างดอก
นี่ไงพี่ทั้งในก็มีไหม
มือได้ก็บอกผิด
ดอกมาพุ่นเอาดอกพี่พี่
มีสองดอกดิ
สามดอก <laughs> นี่ครับ
อืม
ไข่ขาว
งามเนาะมื้อนี้เนาะ
งาม
งามคือเก่า นี่ครับสามตุ่มน้อยๆ
ครับ อืมสามดอกครับสามตุ่ม อืมบ่หน่อยได้ว่าพุ่มกำลังพอดี
อืม
กินแซ่บนั่น
นั่นครับนะ
นี่ครับ
ดอกนี่
สามครับนี่
ตุ่มตุ่มน้อยๆเนาะ
อืม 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 สามดอก เห็นปะ
อืม
อืมมาที่ตอนพี่น้องมา
ครับดอกบานอีกดอกนึง
ครับ อืมมันถึงน้ำฝนในจังน้อยครับได้อยู่ครับมันแข็งอยู่มันถึงน้ำฝนมันตก
ได้ได้บ่ว่าต้น ปัดออกไหม
นี่ครับพี่นั่งพี่มีดอกจูมครับ
ครับ
ดอกจูมครับ ขามันเริ่มสิบ่เหนียวละ ยังไม่จ่อครับ
ครับ
อืม
อืมดอกนี้คืองามแท้
อืม ดอกนี่ก็งามแต่กระดอกมันยังไปไหนเนาะบ่าวเนาะ
อืมดอกตูม
อืม
นี่ครับสองตูม
อืม
น้อยๆดอก นี่ตูมหนึง
อืมกำลังพอกินครับพี่จุ่ม
นี่ทางตูมที่สอง
นี่ครับ อืมไอ้แมงไม้กินมันเนาะน่ะ
ตูมอีกนะครับ
มีแต่แมงไม้กินมันเนาะบ่าวเนาะ
อืม
ฮะ
ครับเห็ดเขาไข่
ดอกไข่จุ่มอุ้ยอย่างงามเลย
กับเห็ดนาแหล่เนาะ
แม่น
อันครับ
นี่ครับเห็นหน้าแหละกำลังเป็นจุ่มดอกที่สองครับทั้งที่
ที่สอง
นี่ดอกที่สามครับ
แต่ดอกตุ่มๆเนาะ
อืม นี่
แต่ว่าหมู่บ้านงามกว่า
อืมว่างามกว่า นี่มือนี่ฝนมันลิ่นใส่ยามคืน
ได้บ่ดอก
อืม ไอ้จูมมันอีกแล้วครับ อืมดอกงามอยู่ ดอกใหญ่พร้อมนะ
นี่ครับ
ครับ โอ้ ก็ดอกหน่อยเนาะก็บ่หน่อยก็กำลังกินแซ่บครับอืม
อืมแต่ว่าบ่งามส่ำเมื่อวานเลยเนาะ
อืม แม่นแต่ก็ยังหวานอยู่ครับ
นี่ครับ เอาหม้องนี้ก่อนเนาะดอกหนึง
อืม นี่ครับ อืมดอกงามอยู่
พู้นดอกที่สองอยู่พู้น
อีกดอกที่สองทางพี่ครับ
ได้บ่ดอกนี้
ได้อยู่ ดอกแข็งอยู่ครับ
บ่งามปานใดเนาะ
อืม
แต่ฝนบ่ตกคือสิงามกว่านี้
แม่นเมื่อคืนฝนมันตกใส่บัด
นี่ครับ
โอ้ยดอกงามเลย นั่นครับ ดอกนึงข้างเสีย
นี่ครับ
นี่ครับ จูมันครับ ครับ
งามเนาะ
งามนะ
เห็ดนาแลอีกสองดอก
โอ้เห็นหน้าแดงมาพอดอกงามนะครับเห็นหน้าแดง อืม ดีแล้วครับ
มื้อนี้ดอกบ่ค่อยสะอาดปานใดเนาะ
แมนฝนมันตกห้ามเมื่อคืน
นี่ดอกนึงครับเห็ดเขียว
นี่ครับดอกแข็งอยู่ครับแต่มาหาอมน้ำครับทาง มีดอกที่สองครับ ทางพี่มีดอกจูมีครับ
สาม
จูมีสามครับ
ถุงที่สี่
ถุงที่สี่ครับกำลังเป็นได้กินครับ ครับ
มันอิ่มน้ำเนาะ
อืม
นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ
นี่ดอกนึงครับ
สองดอก
อีกดอกนึงครับ ครับ ดอกกำลังงามเลยครับดีได้ไหม
นี่ครับ
เห็นบ่
ครับเห็นอยู่เป็นจีอยู่ข้างพูน
ครับ นี่เห็นกับไข่โพ่นครับ
คือขาวถึง
นี่นี่ ตัวนึง นะครับ ปิ่งหอมหอมเลยบาพุ่ม
นั่นแหละสองดอกครับ ดอกหนึ่งว่างามแล้ว
ดอกนึงว่างามเป็นได้ ได้บ่บาพุ่ม
ได้อยู่เนาะ
โอ้ได้อยู่ปูขามันไหม
ปัดดอกมันดอกนี่ โอ้ยมองดอกสองดอกมันนี่พี่น้องคนหลาย
คนหลายแห้งมันนี่
ครับอะไรดอกนึง
ครับดอกงาม โอ้ขามันก็งามไง เห็ดแดงอีกดอกนึงครับ
ปาดพี่น้องเห็นอะไรดอกผมแย่ง
เห็ดอะไรดอกนี้ไหม ปาดดูทีละ อืม
นี่นะ
ยังงามอยู่เลยว่ะพุ่ม
ดอกนี้เนาะ
ดอกเป็นไงเลย
มองเดียวกันพี่น้อง
มองเดียวกันครับ
แต่ว่าดอกนี้งามบ่
ก็พอได้อยู่ครับนั่น
ครับอีกดอกนึงครับ
ดอกนึงครับเป็นอะไรอ่ะอืมผมมีแต่ดอกงามๆเนาะ
ครับ
เห็ดแดงครับ
เป็นหมูเลย
เป็นหมูเลยครับพี่
นี่ครับ
กำลังเป็นจุ่มกำลังงามครับ เห็นบ่บ่าวพุ่ม
เห็นอยู่
โอ้ดอกนี้มันเถาแล้ว
ตุ่มหนึ่งครับ
จุ่มนึงครับอืมบักหอยกินมันไหม แต่ก็ยังได้อยู่ครับ
ครับสองตุ่มครับ
สองจุ่มครับพี่น้อง
เอาตุ่มนี้ก่อน
อืมกำลังเป็นตาหัก เป็นตากินแซ่บนี่เนาะอย่างปุดปุดปุดได้เลยนี่ นะครับ
ได้บ่
ดอกที่สามครับได้
นะครับ
นี่ครับในเขาไข่ครับ
ตุ่มหนึ่งครับเห็ด เขาไข่ครับ
อืมแล้วมันกี่เท่าแน่นอน
เห็ดกี่เท่า
นะครับ
นี่ครับอีกสองตุ่ม
สามตุ่มครับนี่ อืมกำลังเป็นตาหักครับนี่
เกือบไม่มาเห็นอีกแล้ว
อืม
ตุ่มที่สี่ตุ่ม
มันอยู่ในกอหญ้าเนาะ อืม ครับ อืมเต็มไม้เต็มมือดีขนาดนี้
อ่า ใส่ กำลังงามๆเลยครับอู้ขายังไง
อืมขาบักใหญ่เลยครับอุ้ย นี่ครับปาด
นี่ครับตุ่มน้อยๆตุ่มที่สอง
ตัวที่สองครับนี่ครับ นี่ครับ
อืม นี่ครับดอกนึง
นี่ครับอีกดอกอืมกำลังงามเลยครับนี่ นี่ที่ละ
ตุ่มงามเลย
อืมนี่ที่ละแกงแสบนี่แน่
นั่นครับ
อืมที่ละครับ ปาด
อู้ดอกยางงามเลยเนาะ
ดอกยางงามเลยนี่ นี่ครับ
ใส่อีกดอกหนึ่ง
ดอกเดียว
แม่นบ่
อืม
นี่ครับเห็ดโอ้ยงามบ่พี่น้อง
งาม กับมันคือเก่าครับพี่น้อง
ถามพี่น้องไม่ได้ถามเจ้า
<laughs>
ครับพี่น้อง
งามรักไปเลยนะ
นะครับพออีกแล้วดอกนึง
นี่ครับ
เดี๋ยว นะครับ
อืมนี่ครับ ดอกงามอยู่บาวพุ่ม มา ทางบุญก็มี
นะครับดอกบักยางไงได้บ่
ได้บนอบาวพุ่ม ได้ โอ้ยใครอยู่มันได้อยู่ได้อยู่
อืมอืม ดอกบักยางไง
อืม
อุ้ย
นี่ครับ
คุณน่ะ
น่ะ ปาดนี่
ใส่กระตา อุ้ย ระวังมันแตกเด้อ
เต็มตา อืม
นี่ครับ
อืมจูบยางงาม
ดอกตูม
แมงใหม่กินมันเพื่อนนะครับ
มันจอมังกลาง
อืม
นี่ครับดอกหนึ่งครับพี่น้อง
อ้าว ดอกแรกแห่งมาแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นจูเนาะบ่าวภูมิเนาะ
ครับ
นี่มองเป็นไงกันไม่เรื่อยตัว
นี่ครับดอกหนึ่งครับ
จูหนึ่งครับ
ตูมหนึ่งครับ
อืมครับ อุ้ยอย่างงามเนาะบ่าวภูมิเนาะ
อืม นี่ครับ
นี่ครับอีกสองจูมครับ นี่เนาะ
อืม
งาม กินแซ่บๆนี่แนวนี่
กรุบกรับกรุบกรับดีเนาะ
ต้มหน่อยอืมแม่นงามกรุบกรับกรุบกรับเลยนะ
ตูมงามๆเลย
นี่ครับ อืมนี่เด็ดจูมงามเลยครับ
นะครับ
อืม
สองดอก
เห็ดแดงเนาะ
อืม
ดอกยางงาม
กับเห็ดเขาไข่
แล้วเห็ดเห็ดเขาไข่จูมครับ ครับ
นี่ครับ
นี่ อุ้ยดอกยางงามมาพุ่มนี่
อืม
ขาก็ยังอืม
ที่สองครับ
ครับ ดอกที่สองครับ นี่ครับอืมดอกก็เป็นตาหักเลย
หนึ่งสองสาม อ้าวครับมื้อนี้เอาเห็ดมาให้เบิ่งครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง
โอ้ยนั่นครับ นี่ครับเห็ด
เห็ดหลากหลายชนิดครับพี่น้อง
เห็ดหยังแหน่ปลาต้น
อืมเห็ดแดงครับเห็ดกอแดงเห็ดเขาไข่เห็ดนาแลเห็ดเผิงครับ
อืม
หลากหลายชนิดเลยครับวันนี้
หลากหลายเนาะปลาต้นเนาะ
แมนครับ
ป่ะบาพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทาง YouTube ครับวันนี้บ่าวต้นกับบ่าวพุ่มสิขอลาไปก่อนครับหิวข้าวแล้วครับ <laughs> มันสวยล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ